อันนี้เป็นเพลงที่บอกว่าจะแก้มือนะคะ นะคะเลยไหม นะคะนะคะ นะคะก็เหมือนกับว่าฮะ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 นะคะฮะเอ้ยเอ้ยมีนะฮะนะคะนะคะทอมชอบแบบ นะคะฮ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 ะ ทอมจะชอบฮะฮะอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์แล้วก็ ฮะ ฮะ เหมือนพี่ เหมือนพี่หลินเมื่อก่อนพี่หลินเมื่อก่อนก็ ฮะฮะฮะอะไรนะอะไรฮะฮะอะไรนะ
ปั่นมาเปิดแล้วมั้ง
ไม่ค่อยได้ยิน ฮะ
ปั่นมาเปิดประตูแล้วเหรอ
เปิด เปิดประตูแล้วแม่แล้วกุญแจอยู่ข้างในแขวนอยู่ข้างในที่เดิม
แสดงว่าพ่อไม่ได้ลืม
เออเพราะว่าเพลงนั้นเขาร้องแบบ เป็นแบบสนุกมั้งก็เลยว่า ไม่ต้องให้มัน เอ่อ คือเพลงที่จะ คือร้องคือเพลงที่จะให้ฟังเพราะกับเพลงให้ฟังสนุก มันต่างกันนะคะ อืมนี่ก็ เอ่อของพี่แคทรัตติการ รู้สึกว่าเขาจะเป็น สาวเหนือ นะ ร้องเพลงเหนือ ชื่อเพลงก้อนหินสิ้นใจ
นี่ใครเปิดกินก่อน อืมนี่ กินเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เดี๋ยวเอาไปกินไม่หมดหรอก
ดีกับเธอมาแสนนานคิดว่าสักวันฉันคงจะเปลี่ยน เปลี่ยนให้ใจเธอยอมเห็นใจฉัน เหมือนก้อนหินที่แสนทนถึงเจอกับลมและฝนไม่หวั่น เธอเย็นชากันเพียงนั้นไม่เป็นไร แต่แล้วทุกสิ่งก็ฟ้องทุกอย่างว่าเกินกำลังสู้ไหว ก้อนหินอย่างฉันถึงวันต้องแตกสลาย เปลี่ยนใจคนไม่รักกัน เป็นแค่ฝันที่เลือนราง ฉันทุ่มเททุกอย่าง เธอก็ทิ้งขว้างไป แค่เศษคำว่ารักกัน คงอีกนานและแสนไกล ให้ก้อนหินสิ้นใจ ฉันก็คง ไม่ได้ยิน ทนจนใครก็ข้องใจว่าเพราะอะไรถึงทนเธออยู่ มีคนเดียวที่รับรู้คือฉัน ยอมเอาใจไปซื้อใจคิดว่าอะไรต้องดีสักวัน ทนจะทนเพราะวันนั้นไม่เป็นไร แต่แล้วทุกสิ่งก็ฟ้องทุกอย่างว่าเกินกำลังสู้ไหว ก้อนหินอย่างฉันถึงวันต้องแตกสลาย เปลี่ยนใจคนไม่รักกัน เป็นแค่ฝันที่เลือนราง ฉันทุ่มเททุกอย่าง เธอก็ทิ้งขว้างไป แค่เศษคำว่ารักกัน คงอีกนานและแสนไกล ให้ก้อนหินสิ้นใจ ฉันก็คง ไม่ได้ยิน เปลี่ยนใจคนไม่รักกัน เป็นแค่ฝันที่เลือนราง ฉันทุ่มเททุกอย่าง เธอก็ทิ้งขว้างไป แค่เศษคำว่ารักกัน คงอีกนานและแสนไกล ให้ก้อนหินสิ้นใจ ฉันก็คง เปลี่ยนใจคนไม่รักกัน เป็นแค่ฝันที่เลือนราง ฉันทุ่มเททุกอย่าง เธอก็ทิ้งขว้างไป แค่เศษคำว่ารักกัน คงอีกนานและแสนไกล ให้ก้อนหินสิ้นใจ ฉันก็คง ไม่ได้ยิน ไม่เป็นมิได้ยังไง มินี่น่าจะเป็นแบบเหมือนกับ ใน สมัย รัชกาลที่ห้า มิ มิ มิได้กล่าว มิ เอ่อ มิ มิ มิได้ มิ มิ อะไร มิ ก็คือ มิ ก็คือไม่ มิได้ มิ มิได้ ไม่ได้ โอเค next time next time uh song this song shall name name song name song name name song song ยังติงไม่ออกอ่ะ ยังติงไม่ออกเดี๋ยวหาก่อน ก็คือ I'm not sure มันไม่แน่ไม่นอน อาจจะร้องเพลง <laughs> ของ ประเทศไหนก็ไม่รู้ อาจจะร้องเพลงประเทศไหนก็ไม่รู้ก็ได้ ก็ได้ เอ่อ ประเทศไหนก็ไม่รู้นะ ประเทศไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าก็คือว่า อ่า ร้องตามเสียงที่ ที่ฟังของเขามาเลย เขาออกเสียงแบบไหนก็คือ ถึงไม่เหมือนก็คล้ายๆ ถึงจะรู้ว่าเขาจะ ออกเสียงผิด ผิดไม่ผิด หรือเป็นการที่เขาจะร้องให้เพราะ หรือว่ายังไงก็ ก็เลียนแบบเสียงเขาเลย โอเค อาจจะอันเนี้ย มันจะเอา อ่า แบบว่า อืม พอไปร้องนี่บางทีถ้าเกิดว่าคนที่เดาเก่งๆอ่ะ เป็นประเทศของเขาภาษาของเขาเดาเก่งๆอ่ะ อาจจะ เดาเนื้อร้องถูกนะ อาจจะเป็นเพลง เอ่อ Every Fool Every Fool I'm not sure okay.